ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้อยปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วลาเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น วัฏฏะสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโอคาพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกราบแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกราบแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร